มันก็ตื่นตอนเช้ามาก็ รู้สึกโล่งใจที่เรายังมีชีวิตอยู่นะครับ เนี่ยก็เท่ากับผมผจญภัยในป่านะครับ ตอนนี้ผมผจญภัยในป่า แต่ผจญภัยในป่าไม่ใช่ ป่าแถวบ้านผมนะครับ แต่เป็นป่าที่ทำงานนะครับนะเดี๋ยวผมจะไป พาไปล้างหน้าครับ ตรงคลองน้ำนะไป จะหุงข้าวไว้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยไปหาอาหาร หลังจากนั้นเราก็มาหุงข้าวไว้นะพี่น้องนะหุงข้าวตาม ภูมิประเทศนะครับนะทุกเช้าเราก็จะเดินหาอาหารนะครับนะ หาผักหาหญ้าหาอะไรไว้ต้มกินกับลวกผักต่างๆนะครับ พอได้ประทังชีวิตนะครับนะการอยู่กลางป่านะครับ มีผักอะไรที่กินได้เราก็จะหา นำมาทำเป็นอาหารเมนูของเรา ดูผักพี่น้องนะ ผักตามร้านอาหารที่เขาเรียกว่าผักแพรวนะครับนะผักแพรวธรรมชาตินะครับนะดูครับ โอ้โหสวยมาก อันนี้ก็มะเขือพวงนะครับนะมะเขือพวงนะ ไปเราก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับนะเราก็จะมาดูตะข่ายนะครับ อาหารของเรานะครับนะเรามาดูก่อนว่ามันได้ปลาหรือว่าได้อาหารหรือเปล่ามาดูกันเลยพี่น้องอึ๊บเราจะได้อาหาร ไหมครับอึ๊บ อึ๊บ มาลุ้นกันอุ้ย โดนโดนโดน ปลาอะไรนี่ ปลากด ปลากด อุ้ยและนี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวนะพี่น้องนี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้โห นั่นตัวปลาดุกครับ แล้วก็นู่นตัวหนึ่งครับนู่น เนี่ยพี่น้อง พอได้กินครับปลาธรรมชาตินะครับนะคลองน้ำ นะครับ นี่ ได้อยู่พอได้แกงกิน นะ พอได้ทำอาหารอยู่ ไว้ใจน้ำใสๆนะพี่น้องผมจะให้ดูครับ อย่าไว้ใจนะครับน้ำใส นี่ อึ๊บ นี่ เนี่ยนี่พี่น้อง น้ำใสๆ อย่าไว้ใจนะครับนะ น้ำใสก็จริงนะครับแต่มีปลิงนะครับ ปล่อยมันลงเหมือนเดิม
ขาด
โอ้โหเราน่าจะได้อาหารแล้วพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นู่นสองครับโอ้โหแจ๋วเลย พอได้กินอยู่พี่น้อง อาหารของเรา ปลิงปลิงปลิง สิ่งแรกที่ลงมาคลองพื้นที่3จังหวัดนะครับนะเราต้องดูหินนะครับนะ อาจจะเป็นทองนะครับนะเป็นแหล่งแร่อุดมสมบูรณ์นะครับนะ3จังหวัดนี่แร่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับนะเป็นแร่ทองเยอะนะครับนะ ก้อนนี้ก็อาจจะมีราคาสัก100 ล้านหรือว่า1,000 ล้านนะครับนะ เห็นไหมครับมีเยอะแยะมากมายนะครับนะมหาศาลนะครับนะเป็นขุมทรัพย์ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ นี่หลังจากเราได้ปลาแล้วก็เรามาเก็บมะเขือพวงนะครับมาเจอมะเขือพวงป่านะครับมะเขือพวงป่านะครับนะหรือภาคอีสานเขาเรียกมะแข้งนะครับนะไปเราก็ได้ปลาได้มะเขือพวงแล้วเจอผักบุ้งนะครับนะผักบุ้งนะครับตามธรรมชาตินะครับเราจะเก็บหมดนะครับอันไหนที่กินได้นะก็เรามาเจอผักอีกชนิดหนึ่งนะครับนะพี่น้องนะตามป่านะครับนะเขาเรียกว่าต้นเซกาหรือหมากลิ้นไม้นะครับนะนี่หมากลิ้นไม้เอายอดมันนะครับนะ เนี่ยกินได้ครับรับประทานได้นะครับอันไหนที่กินได้เราก็นำไปทำอาหารประทังชีวิตไปก่อนนะครับนะการเอาชีวิตรอดเราไม่ต้องเลือกกินนะครับอันไหนที่กินได้ และเราก็ได้อาหารนะครับเราได้ผักนะครับนะการดำรงชีพในป่านะครับนะผักชนิดไหนที่มันกินได้นะครับนะเช่นผักบุ้งหรือว่าต้นเซกานะครับนะหรือว่าต้นลิ้นไม้นะครับนะแล้วก็อาหารของเราก็ได้ปลามา5 6 ตัว 7 ตัวนะครับนะเราจะทำไป นำไปทำอาหารนะครับนะเราการดำรงชีพในป่านะครับนะทุกอย่างนะครับเราต้องมีประสบการณ์นะครับถ้าเราไม่มีประสบการณ์ก็พยายามศึกษานะครับนะการเอาชีวิตรอดนะครับนะบางคนไม่รู้ว่าต้นเซกามันกินได้นะครับนะต้นเซกายอดมันกินได้บางคนก็จะกินตั้งแต่ ลูกมันนะครับนะแต่ว่ายอดมันก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะครับนะ เวลาเรา มาป่ามาเขาก็หากินตามธรรมชาตินะครับนะเราจะมาหาซื้อหาอะไรไม่ได้นะครับนะอย่างที่บอกนะครับนะการเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดในป่านะครับนะการที่มีทักษะหรือประสบการณ์นะครับจะได้เปรียบนะครับนะการที่เราหลงป่าหรือว่าเราผจญภัยในป่านะครับนะหรือเอาชีวิตรอดในป่านะครับเหมือนผมแบบนี้นะครับมาลาดตระเวนนะครับแต่ไม่มีอาหารนะครับไม่มีที่ซื้อเราก็ต้องหาปลานะครับนะ หาผักนะครับนะอุปกรณ์ก็ จะมีตาข่าย1อันนะครับนะ1ตาข่ายนะครับนะแค่นั้นนะครับนะ แต่ถ้าไม่มีตาข่ายผมก็ต้องทำกับดักชนิดแบบธรรมชาตินะครับนะที่หลายๆคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับนะอาจจะทำแบบเป็นบ้องไม้ไผ่อาจจะทำแบบเป็นหลุมปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะการทำโอเคกันนะพี่น้องนะ ไปเอาไปทำอาหารกัน นะครับได้นำไปทำอาหารเป็นโปรตีนนะครับนะอันนี้ก็คือวิตามินนะครับนะเป็นวิตามินเช่นผักเซกานะครับแล้วก็ผักบุ้งป่านะครับนะโอเค นะพี่น้องเมื่อเรามาถึงสวนทุเรียนของชาวบ้านนะครับนะเขาจะไล่กระรอกกันยังไงนะครับนะมาดูวิธีนะครับสูตรโบราณนะครับนะหรือว่าเจ้าของสวนทุเรียนต่างๆนำไปใช้ได้นะครับนะมาดูกันเลยนะครับนอกจากผูกถุงแล้วก็ แผ่นซีดีนะครับแผ่นซีดีต่างๆนะครับหรือว่าเสื้อผ้าที่แขวนต่างๆนะครับมีอีกหนึ่งไอเดียนะครับนะมาดูกันเลยนี่ครับ เขาจะนำท่อ นะนำท่อมานะครับอ้าวลองเปิดดูสิ นำท่อมาแล้วก็มีปิ๊บนะครับปิ๊บ อ้าวเปิด เห็นไหม มันก็จะส่งเสียงดังนะครับนะไม่ทำให้กระรอกนะครับไม่กล้าเข้ามาในสวนนี้นะครับนะเห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง เป็นภูมิปัญญาที่ ไอเดียนะครับ ไอเดียเจ๋งมากครับมันก็เสียงดังนะครับ เราต้องรีบกลับไปทำอาหารนะครับนะเดี๋ยวก็ได้ออก ถึงเวลาออกปฏิบัติงานนะครับนะและตอนนี้เราก็กลับเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับนะหลังจากเราได้อาหารได้ผักได้อะไรนำมาทำเป็นอาหารของเรานะครับนะหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเราค่อยออกปฏิบัติงานเดินลาดตระเวนต่อนะครับนะไปเรื่อยๆ นะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับเราก็มาดูข้าวเรานะครับ ข้าวเราก็สุกเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันต่อเลย ต่างคนก็ต่างหน้าที่นะพี่น้องนะเมื่อผมไปหามาก็ให้พี่เพชรนะครับแกเอาออกจากตะข่ายนะครับแล้วก็ฝีมือในการทำกับข้าวก็จะมอบหมายให้แกนะครับนะ ก็พอได้กินอยู่นะครับนะปลากดก็ตัวสวยนะครับปลาดุกก็พอ กินเราจะนำมาทำอาหารนะครับนะดำรงชีพในป่านะครับนะ อยู่ง่ายกินง่ายตายยากนะครับนะทหาร เราได้ปลามานะครับแล้วก็หมักเกลือนะครับนะเราจะไปทอดกันนะครับก็จะมีไข่นะครับที่เราห่อใส่หม้อสนามมานะครับนะเราก็ตั้งไว้ 2-3 วันแล้วนะครับแล้วก็ปลาทอดนะครับนะ เมนูอาหารวันนี้ก็น่าจะดาวไข่แล้วก็ ทำไข่ราดพริกนะครับนะแล้วก็จะทำทอดปลานะครับพี่น้องเราจะทำเมนูไข่ดาวราดพริกนะครับเราก็ต้องดาวไข่ก่อนนะครับ
ได้ทั้งวันแหละผมคิดได้ตลอด
มาด้วยดิ
จานออกจาน
ผู้ใดขอลูกตอนี่ก็ดำแท้ เฮ็ดคือจังเจ้าของแท้
กี่ลูกแล้ว แต่ว่ากระทะมันใหญ่
เราทอดปลาแล้วพี่น้อง ไข่ราดพริกเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะไข่ราดพริกเราก็จะมีเครื่องปรุงพริกสด จะมี ซอสหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวรสดีผงชูรสต่างๆนะครับแล้วก็พริกสดเราก็มาตำกระเทียมนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็มาราดแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่น่ารับประทานนะครับกลางป่าเรากินอะไรก็อร่อยนะครับนี่คือเราทำเมนูคนเมืองหน่อยนะครับคนเมืองแต่ว่า ส่วนผสมก็ จะมีตาม ยถากรรมนะครับนะโอเค เอาแม่ เคี้ยวลงเถอะเว้ย แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผักที่เราเก็บมานะครับนะ จะเป็นมะเขือพวง โอเค
ไม่ สถานที่มีหลักฐาน
อาหารธรรมชาติที่เราหาได้เองนะครับ นะ
ครบแค่สี่หน่วยแต่มันรู้เรื่องเลย
แล้วก็เช่นเคยนะครับนะ เราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็มาล้างแผลก่อนออกเดินปฏิบัติงานนะครับนะ เราก็ล้างแผลเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นก็ใส่ยาแดงเช่นเคยนะครับ แล้วก็รอให้ แผลแห้งสักนิดนึงนะครับ แล้วก็จะ ไปเดินลาดตระเวนกันนะครับ โอเค หลายคนก็เป็นห่วงนะครับนะ หลายคนก็เป็นห่วงบาดแผลเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะล้างแผลไปเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวก็หายนะครับนะ ไม่นานนะครับ โอเค เอาละครับนะ คร่าวๆก็จะ มีเท่านี้นะครับนะ การผจญภัยในป่าหรือการใช้ชีวิตในป่านะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะได้เวลาทำงานต่อนะครับนะ พื้นที่ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ อาจจะไม่ได้บอกนะครับนะ มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับ โอเค